สวัสดีครับคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใช่รายการไลฟ์สนทนานะครับ วันนี้ก็บันทึกเทปนะฮะ ไม่ได้รายการไลฟ์สนทนา ไลฟ์สนทนาก็อาจจะมีครับ แต่ว่ายังไม่รู้เมื่อไหร่นะ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอะไรนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะฮะ ก็วันเนี้ยขึ้นมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก็วันนี้ก็บันทึกเทป มีโอกาสมาบันทึกเทปนะครับ ก็เพิ่งหาเวลาว่างนะฮะ จริงๆก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากกว่านะที่เข้ามากดติดตามกันเป็น เก้าพัน ซับแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณจริงๆครับ อยากให้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดหัวข้อว่าดูผิว ดู ดูถูกคนตาบอดหรือคนพิการทางสายตาเนี่ย มันเป็นยังไงนะฮะ หลายๆคนเชื่อว่านะครับว่าคนพิการทางสายตาเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้เรื่อง ทำอะไรก็ดูผิดไปหมดอ่ะ มันก็ใช่นะฮะ แต่ว่าคนที่เป็นสายตาปกติอ่ะ คุณมองข้ามจุดจุดหนึ่งไปนะ อันนี้ผมจะบอกว่าผมพูดถึงเฉพาะคนในครอบครัวเราเท่านั้นนะฮะ คนที่เป็นผู้พิการทางสายตานะฮะ ก็ลองฟังวิดีโอนี้ไปแล้วว่ามันจริงอย่างที่ผมพูดไหมนะฮะ คือผมจะบอกอย่างนี้นะฮะ คุณผู้ชมว่าทำไมคนตาปกติหรือตาดีนั่นแหละนะฮะ ว่าทำไมคนตาบอดแม่งจะดู โอ้โห ผิดไปหมดเลย คนตาดีแม่งถูกตลอด ผมจะบอกอย่างนี้ว่า คนปกติเนี่ย หรือตาปกติอย่างเขาเนี่ย เขาเอาใจเขาเป็นใหญ่ เขาเอาความคิดเขาเป็นใหญ่ เขาเอาความคิดเขาเป็นใหญ่นะฮะ แล้วเขาก็พูดอะไรก็มาก็ได้ แล้วเราแค่อะไร แค่คนธรรมดานะฮะ เราก็ไม่สามารถไปเถียงเขาได้นะฮะ จงฟังไว้นะฮะ คนปกติครับ คนตาดีทั้งหลายนะฮะ คุณมีเขาอยู่ในครอบครัวแล้ว คุณจะดูถูกเขาทำไม เขาโตพอครับ เขาโตพอที่จะดูแลตัวเองได้ ดู ดูแลสิ่งอื่นๆได้ แล้วคุณจะห้ามเขา ห้ามนู่นห้ามนี่ไปทุกอย่าง มันก็ไม่ใช่นะฮะ เหมือนว่าคุณเห็นแก่ตัวเกินไปนะฮะ ถ้าถามในที่นี้ว่าเห็นแก่ตัวยังไงนะครับ ผมอธิบายให้ฟังได้นะครับ เห็นแก่ตัวก็คือคุณเนี่ยปิดกั้นเขาทุกอย่างนะฮะ ปิดกั้นเขาทุกอย่างเลย คุณจะไม่ให้เขาทำอะไรเลยเหรอ คุณจะไม่ให้เขาออกแสดงความสามารถพิเศษที่เขามีเลยเหรอ ฮะ ถามหน่อยนะคุณ คนตาบอดนะครับ เขามีหัวใจนะคุณ ไม่ใช่ว่าเอะอะคุณก็ปิดกั้นเขาหมด ไม่ใช่ คุณไม่เคยเห็นเขาทำอ่ะ แล้วคุณจะไปดูเขาว่าคุณเขาเขาทำไม่ได้นะ คุณเห็นเขาหรือยัง นะ คุณเห็นเขาทำเขาหรือยังอ่ะ คุณเห็นสิ่งที่เขาทำหรือยัง นะฮะ เออ อย่าไป อย่าไปตัดสินเขาสิว่าคุณไม่เห็นน่ะ คุณเห็นเขาหรือเปล่าว่าคุณเขาทำอะไร เขาทำอะไรได้ นะ คนตาบอดอย่างเราเราเนี่ย จริงอยู่ว่าอาชีพที่เขาทำได้เนี่ย มีไม่กี่อย่างไม่ก็เปิดหมวกร้องเพลง นวด ขายแบตเตอรี่ ใช่ จริง แต่ในเมื่อเขาทำสิ่งที่คุณขอไม่ได้ ก็อย่าไปบังคับเขา คุณควรให้เขาไปทำสิ่งเขาชอบ นะ คนตาบอดอะ คุณจะเอาอะไร คุณผิดทุกอย่าง คุณน่ะไปมองว่าเขาผิดตลอดเลย ไม่ใช่นะฮะ คุณอย่ามองคนตาบอดอย่างนั้นนะครับ ผมพูดหลายครั้งแล้วนะว่า คุณมีคนตาบอดอยู่ในครอบครัวแล้วอะ แล้วคุณก็ปิดกั้นเขาหมด แล้วคุณทำไปทำไม นะครับ อย่าไปดูถูกดูแคลนเขา นะฮะ ผมออกมาพูดเนี่ย ก็เพราะว่าอะไร มาเตือนสติไอ้พวกคนตาดีทั้งหลายอ่ะ ที่มันดูถูกคนตาบอด ที่มันคิดว่าคนตาบอดทำแล้วมันก็ผิดอ่ะ เออ นะฮะ คนตาบอดเราอ่ะ มันจะทำอะไรเป๊ะๆเหมือนคนตาดีได้ที่ไหนอ่ะ ถามหน่อยครับคุณ คุณเอาอะไรมาคิดอ่ะ ฮะ ว่าคนตาบอดแม่งต้องทำอย่างนี้ ต้องทำตามที่กูบอกนะ ไม่ใช่นะครับ คุณมีหัวใจบ้างหรือเปล่า คุณมีสมองหรือเปล่าครับ ถามหน่อย คลิปนี้อาจจะแรงนะ แต่ว่าที่แรงเนี่ยก็เพราะว่าผมพูดเตือนใจไอ้พวกตาดีแหละ คนในครอบครัวเราเนี่ยแหละ นะครับ ฮะ คนตาบอดมันมีมือมีตีนเหมือนกันนะครับ ไอ้ห่าแม่งก็ปิดกั้นแม่งไปหมดอ่ะ ไม่เห็นความสามารถของเขาแล้วก็มันก็ปิดกั้นไปหมดอ่ะ ไม่ให้เขาออกไปนู่นไปนี่ ไม่ให้เขาออกไปสู่โลกภายนอกเลยอ่ะ แล้วคุณจะมีเขาไปทำไมอ่ะ ฮะ มีเขาเป็นภาระแล้วคุณมีทำไม ลูกอ่ะ ฮะ ผมอยากจะรู้จริงๆนะครับ รู้ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันดูถูกดูผิดดูหมิ่นประมาทเกินไป ใช่ แต่ผมอยากจะพูดอย่างนี้นะฮะว่า คนเรานะฮะ เกิดมาแค่ครั้งเดียวครับ โอกาสที่จะเกิดมาที่จะสมบูรณ์แบบอ่ะ มันมีน้อยนะฮะ เราเกิดมาทุกคนน่ะ มันก็ไม่ได้ดีอะไรทุกอย่างหรอก เกิดมาแล้วแม่งหน้าตาดีหล่อเลยไม่ใช่ เกิดมาแล้วแม่งรวยเหรอ ไม่ใช่ จุดเริ่มต้นคือจุดของเราคือจุดกำเนิด นะฮะ จุดกำเนิดเท่านั้น ถ้าเป็นไปได้เราไม่อยากเกิดมาตาบอดหรอกครับ แต่ในเมื่อเขาเป็นแบบนี้ไปแล้ว คุณควรเลี้ยงเขา ควรดูแลเขาให้ดี ไม่ใช่ว่าคุณดูถูกเขาไปทุกอย่าง ไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่ที่คุณจะพูดอย่างนั้นนะฮะ มันเหมือนคุณทำบาปอะนะครับ คุณทำบาปกับเขามากเกินไปนะ ไม่แน่นะครับ สิ่งที่เขาเกิดมาแล้วเป็นแบบเนี้ย เป็นเพราะผลกรรมของเขาที่เขาทำในชาติปางก่อน และที่เขาเกิดมาในครอบครัวคุณเนี่ย ก็อาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณเมื่อชาติที่แล้วแหละ และเขาก็เกิดมาใช้กรรมนี่แหละ นะครับ ไอ้ห่า ดูถูกคนตาบอดไปหมดอ่ะ เออ กูผิด คนตาบอดผิดหมด เหรอ ถ้าคนตาบอดผิดทั้งประเทศเนี่ย คนตาดีแม่งก็ควายอะล่ะ ดูถูกคนตาบอด มองข้ามคนตาบอดอะ นะครับ เออ สังคมอะฮะ สังคมเข้าเรื่องคนตาบอดได้ง่ายนะฮะ นะฮะ สังคมเข้าเรื่องคนตาบอดโคตรง่ายเลยผมบอกไว้เลยนะฮะ ง่ายยิ่งกว่าเราซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่อีกอะนะ แล้วคุณดูหรือยังอะว่าเขาทำสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่า จริงอยู่ว่าสิ่งที่เขาทำมันอาจจะไม่ถูกต้องในสายตาคุณน่ะ คุณควรสนับสนุนเขาไหม เออ แล้วก็ปิดกั้นเขาทุกอย่างเลย เขาจะไม่มีโอกาสไปทำอะไรก็เพราะคุณเนี่ยแหละ แล้วคุณก็ว่าเขาว่าเขาทำตัวไร้สาระอยู่บ้านไปกันวัน ก็คุณน่ะไม่ให้โอกาสเขาไง คุณคุณให้โอกาสเขาสิ นะครับ ถ้าคุณให้โอกาสเขาเนี่ย ไม่แน่นะฮะ คุณจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปเลย แล้วคุณจะกลับมาย้อนดูตัวเองว่าคุณเคยทำอะไรกับเขาเอาไว้ เป็นบาปนะครับ เป็นบาปนะฮะ ที่ปิดกั้นคนตาบอดเนี่ย คนตาบอดจะไม่มีทำมาหาแดกก็เพราะคุณเนี่ยแหละ อืม ฝากไว้เตือนใจนะครับ สำหรับคนปกติทั่วไปทั้งหลายเนี่ย คนที่ดูคลิปนี้นะฮะ ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีแต่คนพิการทางสายตาทั้งนั้น หรือไม่ก็พิการทางด้านอื่นๆนะฮะ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ โดยตัวผมเองเนี่ย ก็เป็นผู้พิการทางสายตาเหมือนกัน ผมเหนื่อยมากเลยครับคุณผู้ชมที่โดนบ่นโดนว่าเนี่ย แต่ผมก็เอามาพูด เพราะอะไร เพราะเผื่อพวกมันเนี่ย มันมาดูคลิปกูนะฮะ ดูคลิปผมแล้วเจอสิ่งพูดแบบนี้ แล้วให้คุณน่ะ ลองย้อนกลับไปนะครับ ไอ้พวกตาดีทั้งหลาย ไอ้พวกประชาชนที่ว่าตาดีแล้วมึงมองข้ามคนตาบอดไปอ่ะนะฮะ มึงเลิกคิดได้แล้วนะฮะ ว่าคนตาบอดไร้ค่านะฮะ คนตาบอดมีค่าทุกคนครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะฮะ วันนี้อาจจะมีดราม่าเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เออ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อไปนะครับ และผมจะมาพูดเรื่องอะไรนั้นนะฮะ ก็เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ